ณีเองก็เขาเอิ้น
ผีฟ้อนประเพณีเดือน
ประเพณีเดือน5ฟ้อนเดือน5
อ๋อ ประเพณีฟ้อนเดือน5ของบรรพบุรุษ
ของพระบุรุษของชาวจังหวัดนครราชสีมา
จ้ะ
นี่อยู่ในเขตอำเภอด่านขุนทด
จ้ะ
ที่มีอำเภอด่านขุนทดสีคิ้วสูงเนิน
จ้ะ
ปักธงชัย
จ้ะ
คอนบุรี
จ้ะในเขตนครราชสีมาเฮาเนาะจ้ะ
ในเขตนครราชสีมาครับ
จ้ะมานี่
เดี๋ยวก็จะเริ่มพิธีแรกของ
ที่สืบสานเนาะที่สืบสานต่อกันมานั้น
จ้ะ
สืบสานกันมาครับ
จ้ะ
ตั้งแต่นมนานแล้วเนาะ
ตั้งแต่บรรพบุรุษ เดี๋ยวมานี่จ้ะพ่อเพิ่นก็จะเสียงจุดธูปเสียงท้าย เสียง
สามตัวปังๆเด้อสามตัวปังๆเด้อ
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเด้อว่าได้ตัวใด
เขาลงได้
ได้มาแล้ว เริ่มพิธีแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชม
เป็นไหนเนี่ย
มันยากเด้ มันยากแท้
มวนก็ให้ใจก็ให้ มือสนุกสนานว่าให้จ้า
ให้แล้วไม่ยาก
เอาขันห้าไปให้มันดูเนี่ย เอาขันห้าไปให้มันดู ให้เบิดมันนั่นละ สูงมันนั่นละ
ตอนนี้นะจ๊ะ กำลังจะจุดธูปมงคลนะจ๊ะท่านผู้ชม ในพิธีบวงสรวงนะจ๊ะ พิธีบวงสรวงผีฟ้อนนะจ๊ะ ผีฟ้อนเดือน 5 นะจ๊ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะจ๊ะก็ร่างนะจ๊ะก็กำลังจะจุดธูปมงคลนะจ๊ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเนาะ สำหรับธูปมงคลว่าจะออกมาตัวใดนะจ๊ะ ในพิธีนะจ๊ะ พิธีผีฟ้อนเดือน 5 นะจ๊ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นกัน เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีนะจ๊ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็
ธูปมงคล
เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สำหรับธูปมงคลนะจ๊ะท่านผู้ชม
พอใจผมนี่เนี่ย
โอ้ เลขในขันน้ำมนต์สวย เลขในขันน้ำมนต์สวย
ใกล้บ้านนะ
มารอลุ้น รอลุ้นเลขในขันน้ำมนต์ เลขในขันน้ำมนต์
โอ้ย
เลขขันน้ำมนต์ ดูลุ้นเลขในขันน้ำมนต์ ลุ้นเลขขันน้ำมนต์แล้วก็เลขธูปนะจ๊ะ มื้อนี้ เลขขันน้ำมนต์มาแล้ว เอา 60
9 ก็ 6 ก็แล้ว
60 90
06
06 069
06 90
เนาะ เนาะ แต่ แต่ก็แต่ไหนเนาะ
โอ้ หนักเลย
6090
หนัก
หรือว่าท่านผู้ชม FC น่าจะเห็นเป็นตัวใดก็ตีเอาเด้อจ้ะ สำหรับเลขขันน้ำมนต์พิธีมงคลนะจ๊ะ
น้ำส้ม น้ำเปล่าจากขวด
เลขธูปตัวเลขจางหายนะจ๊ะท่านผู้ชมตัวเลขจางหายเด้อจ้ะท่านผู้ชมเลขธูปตอนแรกเนาะจ้ะตอนแรกก็จะเป็นนะจ๊ะจะเป็น08หรือว่า09เนาะแต่ตอนนี้มันหายแล้วจ้ะท่านผู้ชมตัวเลขหายแล้ว ตัวเลขหายแล้ว ตัวเลขก็แสดงว่าเพิ่นบ่ให้เลขธูปเฮานะจ๊ะเพิ่นจะให้เลขขันน้ำมนต์เดี๋ยวเฮามาลุ้นเลขขันน้ำมนต์กันนะจ๊ะ ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อจ้ะ0609นะจ๊ะ0609เด้อสำหรับเลขขันน้ำมนต์พิธี รำผีฟ้อนนะจ๊ะผีฟ้อนเดือน5นะจ๊ะท่านผู้ชม เลขในพิธีนะจ๊ะพิธีผีฟ้อนเดือน5เนาะเลขธูปบ่มีตัวเลขด้วยจ้ะท่านผู้ชม เลขธูปไม่มีตัวเลขแต่ว่าเป็นเลขเอาเลขขันน้ำมนต์เอานะจ๊ะ0609นะจ๊ะ0609นะจ๊ะท่านผู้ชมก็เป็นแนวทางนะจ๊ะแนวทางในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะจ๊ะ พิธี ผีฟ้อนเดือน5จ้ะท่านผู้ชมพิธีผีฟ้อนเดือน5สำหรับเลข ขันน้ำมนต์ เลขขันน้ำมนต์